เลอพระเกียรติเกริกก้องซ้องสยาม เทิดพระนามนาฏกษัตริย์นิรัติศัย พระการุณเรืองวิศิษฎ์สถิตไทย ราววรุณนภาลัยชโลมชล พระปรีชาอัครราชศาสตร์และศิลป์ ทั่วทุกถิ่นทะทรงกิจประสิทธิ์ผล ทศพิธราชธรรมมาบันดล นิรทุกข์ทุกแห่งหนวัฒนา ศุภวารเวียรพิพัฒน์ศัตตสมัย เฉลิมชัย 84 พระพรรษา สืบเสถียรสืบพระชนม์พระบุญญา ปวงประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงาน Thai PBS